มาแล้วนะครับ ปู่ GEK นะครับ ปู่ GEK ทำขบวน 257 นะครับ ต้นทางธนบุรีปลายทางน้ำตกนะครับ ปู่ GEK 4038 ครับ ทำขบวนธรรมดาที่ 257 นะครับ ต้นทางธนบุรีปลายทางน้ำตกนะครับ บริเวณชุมชน บ้านเมงนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะครับ ไป ชมขบวน 255 นะครับ ที่ชุมชนบ้านหนองกบนะครับ ในคลิปเดียวกันเลยครับ ขบวน 255 นะครับ วันนี้ทำขบวนโดย Alsthom 4221 ครับ บริเวณชุมชนบ้านหนองกบนะครับ ขบวน 255 ผ่านไปแล้วนะครับ 4221 นะครับ รุ่น AD 24C นะครับ รุ่น AHK นะครับ สุดยอดมากๆนะครับ ขอฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ